ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าทูเม้า
สองภาพเบนซ์แพทคู่รักสายฮาก่อนจะเดินทางมาถึงโมเมนต์ขอแต่งงานสุดหวาน เป็นอีกหนึ่งสาวเลยคุณผู้ชมที่ต้องขอบอกเลยว่าแฟนคลับของเธอนั้นนะฮะเชียร์ให้เธอมีมีความรัก แล้วก็หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แพทจะมีแบบ แฟนจริงๆจังความรักที่สมหวังสักทีอะไรอย่างนี้ไงล่าสุดคุณผู้ชมนะต้องดูให้ได้ข่าวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดคุณผู้ชมถ้าพลาดแสดงว่าคุณผู้ชม จะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมจ๋า นี่คนเชียร์ให้มีความรักที่สมหวังนะฮะเมื่อไหร่จะสมหวังสักทีสำหรับนางเอกสาวสายฮา ขาลุยอย่างคุณแพทณปภานะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเตรียมมีลูกได้เลยนะฮะเพราะอยากให้คุณแม่เห็นหน้าหลานได้แล้วนะฮะงานนี้ก็แฟนคลับเชียร์ลุ้นกันเต็มที่เลยทีเดียวว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นเจ้าบ่าวคุณผู้ชมดูภาพนะเดี๋ยวหนูจะบอกว่าคนนี้คือใคร ล่าสุดนะครับ เมื่อวานเมื่อวันก่อน สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมากับข่าวสุดเซอร์ไพรส์เมื่อหนุ่มเบนซ์ เลสซิ่งเนี่ยนะฮะคนนี้แหละ ได้คุกเข่าขอสาวแพทแต่งงาน ถ่ายทอดสดกลางสนามแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับภายหลังจบจากการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ นะฮะรายการรายการหนึ่ง กลางสนามเลย โอ้โหท่ามกลางเสียงเชียร์โห่ร้องยินดีของเพื่อนๆนักแข่งและก็แฟนๆในสนามนะฮะทำเอาฝ่ายหญิงเนี่ยปลื้มใจตื้นตันเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจสาวแพทเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็รวมถึงแฟนคลับของเธอด้วยนะฮะเรียกได้ว่าทีมอัครประภาฟินกระจายกันเลยทีเดียวมีบรรยากาศการระหว่างที่แบบว่าเหตุการณ์ที่เขากำลังจะขอการแต่งงานด้วยอ่ะมาให้ผู้ชมมาฝากผู้ชมด้วยอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยอ่ะ
ดอกไม้อุตส่าห์มาเชียร์เอาดอกไม้มาให้
ตอแหล
ใช่ แล้วก็ไหนๆไม่ได้ถ้วยไม่เป็นไร ขอเป็น ที่หนึ่งในใจก็พอ เอ๊ นะอยู่ด้วยกัน ใส่ไหม
แต่งแต่ง
แต่งเดี๋ยวใส่แหวนให้ ข้างซ้าย ข้างไหน
โอ้ยหมา ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ไง อะไร งานหันหันหลัง
ไหนอะคะ ขอบคุณมาก
ร้อน
เอ้ย
นี่ให้ยืมแหวนไปก่อน
ขอบคุณมาก
ไป
<laughs> โอ้ย ขอบคุณ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ่ายตรงไหน
สูงนะฮะคุณผู้ชมเออเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ชอบเสียงเชียร์ของเพื่อนฝ่ายเจ้าบ่าวเออขออภัยฝ่ายคุณเบนซ์น่ะ เออเออ <laughs> เสียงแน่นมากนะฮะเอาล่ะก่อนหน้านี้เนี่ยสาวแพทเขาเคยบอกว่าอีกสองปีเนี่ยเตรียมตัวมีลูกเลยเพราะว่าแม่เนี่ยอยากอุ้มหลานแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ทำเอาแฟนคลับมีลุ้นแล้วนะเพราะว่านี่เขาขอแต่งงานกันแล้วนะ เออเพิ่งเห็นหน้าคุณเบนซ์ชัดๆตรงวันนี้แหละคือเออหล่อเนาะ เออหล่อเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยลั่นไปแล้วว่าสองปีนะสองปีเตรียมมีลูกนะฮะ งานนี้แฟนคลับก็ เฮละจ้ะสมหวังนะจ๊ะเออมันมีประโยคประโยคหนึ่งที่ทำให้คุณแพท ใจอ่อน ยอมแต่งงาน นะฮะประโยคอะไรนะ อะไรนะ ไปอยู่ด้วยกันนะ อะไรนะขออะไรขอเป็นที่หนึ่งในใจคนเดียวก็พออะไรเนี่ยฟังไม่ถนัดจริงๆอะแต่เป็นประโยคที่แบบว่า มันแมนน่ะ เออ ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจก็พอ <laughs> และดูเป็นแมนแมนน่ะเออเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจกับทั้งคู่ด้วยกันด้วยนะฮะอย่างไงก็ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะครับส่วนจะแต่งวันไหนอะไรยังไง ไม่ต้องกลัวอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งข่าวไปถึงแฟนคลับของคุณแพทนะฮะ สมหวังแล้วนะ ต่อจากนี้อาจจะเห็นแพทน้อยเบนน้อยก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ นะครับเอาล่ะขอบคุณข่าวกันด้วยนะครับเดี๋ยวไป อีกหนึ่งเรื่องราวเรื่องราวนี้เป็นข่าวช็อกเหมือนกัน เป็นเรื่องราวช็อกวงการมากๆนะฮะเป็นเรื่องราวของคุณดีเจเชาเชา เปิดตัวแฟนใหม่ละไม่ใช่แฟนใหม่เปิดตัวแฟนละ รู้ไหมใคร คุณจิ๊บปกฉัตร คุณจิ๊บปกฉัตรคุณผู้ชม ทำไมถึงช็อกอะไรขนาดนั้นเขาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณดีเจเชาเชาเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วว่า เฮ้ย ผู้หญิงในโลกนี้มีเป็นพัน พันสี่พันห้าอะไรก็ว่าไป <laughs> เอาเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะแต่จะช็อกยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องขอแสดงความดีใจแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะฮะ ดีเจหนุ่มอารมณ์ดีดีเจเชาเชากับสาวสวยขวัญใจสาวหล่อคุณจิ๊บปกฉัตร ล่าสุดนะครับใน อินสตาแกรม ของดีเจเชาเชานะฮะก็ได้ลงภาพคู่กับคุณจิ๊บปกฉัตรนะฮะเพราะว่าล่าสุดใน อินสตาแกรม ของเชาเชาเนี่ยนะฮะมีแคปชั่นนอกจากมีภาพแล้วยังมีแคปชั่นด้วยว่า หลายคนถามเฮียว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานงั้นเปิดตัว เดือนเกิดเฮียเลยแล้วกันนะฮะ เรารักกันครับ เราจะเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการ ว้าย นี่เลยนะฮะ และคุณจิ๊บนะฮะก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าว้าว ขอบคุณที่พามานะคะรวมถึงภาพที่ฝ่ายคุณจิ๊บเนี่ยลงขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังเล่นกำลัง FaceTime กันอยู่เนี่ยตอนนี้นะฮะกำลัง FaceTime กันอยู่นะฮะ คุยกันว่าเฮ้ยเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะแฮชแท็กหมูปิ้งเออ ก็เลยเมื่อหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็แคปชั่นเหล่านี้ก็เลย เกิดข้อสงสัย คำถามในใจหลายๆคนว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ก็มีแฟนๆรวมถึงคนบันเทิง ที่เข้าไปแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวรอดูรอดู รอดูเอ่อรอฟังจากปากทั้งคู่ ถึงสถานะที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะยังไงก็แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะฮะ ทีมงานของเราเข้าไปส่องมาจาก อินสตาแกรม ของ ดี เจ เชาเชานะครับแล้วก็คุณจิ๊บปกฉัตรนะครับขออภัยขออนุญาตนำรูปมาเผยแพร่นิดหนึ่งนะฮะ ไม่เผยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะฮะคุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนมีเพลงเพราะๆมาให้ฝากคุณผู้ชมด้วยแต่ช่วงหน้าเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ต้องขอบอกเลยว่า พี่สาวคนนี้ดีเจท่านนี้ฉุนมาก จะฉุนเรื่องอะไรจะฉุนขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด รับรองว่าต้องฟังต้องดูนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามซึ่งเฟรมไม่ถนัดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าแอนตี้ศัลยกรรมนะครับตอนนี้สี่เพลงรอคุณผู้ชมอยู่นะฮะเพลงนี้กำลังมาแรงนะฉันรักแกเดอร์จากเสือเทวริตนะครับตามด้วยทุนหัวของบ่าวจ่อยรวมมิตรนะครับมนรัก featuring เตอัคราปิดเบรกนี้ด้วยแซบฟอสามบาทห้าสิบ featuring คุณแจ๊สคุณโกติและหญิงแย้นั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อครับ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง